ณเรือนจำกาแล็กซี่ทางช้างเผือก
แย่แล้วทำไงดีพวกเราถูกมนุษย์ต่างดาวจับออกมานอกอวกาศ
เขาหายไปแล้วพี่ฝน
ใครหายไปงั้นเหรอ
มนุษย์ต่างดาวที่จับเรามาเมื่อตะกี้ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ฮะ ใช่จริงด้วย มนุษย์ต่างดาวที่จับเรามาเมื่อกี้นี้หายไปไหนแล้ว
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตรงเนี้ยออกไปไม่ได้แน่นอน
ออกไปไม่ได้เพราะว่าโอ้โห นี่มันห้องขังแสงเลเซอร์นี่นา
ถ้าเราโดนเข้าไปแล้วก็เราต้องโดนช็อตแน่ๆเลยทางนี้อะไรเนี่ย
ฮะตรงนี้มีมาตัวอะไรบางอย่างเขาบอกว่าเป็นห้องควบคุมด้วยล่ะ
ลงไปดูกันดีไหม
ลงไปดูงั้นเหรอ
ถ้าเราไม่ลงไปดูเราก็ออกจากที่นี่ไม่ได้ไง
ข้างล่างมีอะไรหรือเปล่า
พี่เอกเจอปัจแจ
อะไรนะ
นี่ไงปัจแจที่ใช้ไขน็อตอ่ะ
ปะแจโอ้โหอันเบลอเลย
ตรงนี้มีคนนั่งอยู่ด้วย
เดี๋ยวก่อนดูท่าทางน่าจะไม่ใช่มนุษย์โลกแล้วล่ะ
เขาเป็นมนุษย์ต่างดาวตกลงเขาหลับหรือเขาตื่นอ่ะนี่แน่
ทำอะไรอยู่
นี่ไงเขาบอกว่าถ้าเราทำลายตรงนี้นะเราจะออกไปได้
ฮะจริงเหรอ
ใช่แล้ว
ฮึบชึบโอ้โหนี่ไงเครื่องระเบิดแล้ว
ระเบิดขนาดนี้ยังไม่คิดจะลุกขึ้นมาดูอีกเหรอเนี่ย
เขาหลับสนิทเลยอะทุกคน
ฮะอันนี้หลับเหรอเนี่ย
ใช่แล้วเขาหลับสนิทเลยเขาบอกว่าอะไรเนี่ย
ป้ายพนักงานดีเด่นประจำเดือนอ่ะมานี่เร็วเข้า
ฮะป้ายพนักงานดีเด่นงั้นเหรอ
มนุษย์ต่างดาวคนนั้นเป็นพนักงานดีเด่นประจำเดือนจริงเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้นี้มีลูกกรงเลเซอร์หายไป
ถูกต้องพี่ฝนเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปบนเนี้ยพี่เอกว่านะ
ขึ้นไปบนนี้อ๋อนี่ไงขึ้นได้แล้ว
นี่ไงไปเลย
อ๋อเราจะต้องกดตุ่มงั้นเหรอ
อ้าวแล้วไม่กระโดดลงไป
เอาก็นึกว่าค้างแล้วไปได้เลยไง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ฮึบฉึบนี่ไงมีตุ่มสีชมพูอยู่งั้นหมายความว่าที่นี่เราจะต้องสามัคคีกัน
มาแล้วจ้าอ้าวเกือบไป
กระโดดขึ้นมาเร็วเข้า
ข้างหน้าเนี่ยจะต้องเป็นทางออกเชื่อพี่เอกเถอะ
ทางออกงั้นเหรอ
อ้าวทำไมปิดอ่ะ
พี่ฝนครับตรงนี้เราจะต้องใช้คีย์การ์ดเพื่อเปิดประตูนะครับ
ฉันว่ามันเป็นประตูที่เปิดไม่ได้แต่แรกแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะครับข้างหน้าพี่ฝนครับจอร์จได้กินอะไรบางอย่างด้วยนะครับเนี่ย
กินอะไรอะจอร์จ
กินความเจริญ
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยดูท่าทางน่าจะไม่ใช่คุกธรรมดาเป็นคุกนอกอวกาศแต่แปลว่าเราจะต้องมีความสามัคคีกันบางอย่างเพื่อที่จะได้ออกไปจากที่นี่ได้ล่ะ
ไม่เห็นจะเป็นไรเลยพี่ฝนเหยียบไว้ก่อนนะ
เอาข้างบนมีตุ่มอะไรหรือเปล่า
นี่ไงมีตุ่มให้เหยียบ
มีตุ่มสีเขียวเหมือนกันเหรอ
กระโดดขึ้นมาก่อนเถอะ
โอ้เดี๋ยวก่อนทำไมนอกอวกาศถึงมีต้นไม้เหมือนกับมนุษย์โลกเราเลยอะ
เขาอาจจะเก็บมาจากโลกเราก็ได้
เก็บมาจากโลกของเรางั้นเหรอ
ใช่แต่ดอกไม้ดอกใหญ่ไปหน่อยนะ
โอ้ดอกไม้ดอกเบลเลอร์เธอแล้วนี่ตุ่มอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ยมีสะพานมาแล้วเอาหยุดดิ
ฮะหยุดทำไมอ่ะ
เอาไม่หยุดแล้วจะขึ้นยังไงอ่ะ
เอาแล้วหยุดตรงไหนอ่ะ
กระโดดออกมาจากปุ่ม
อ๋อนี่ไงกระโดดแล้ว
เอ้ย
เดี๋ยว หายไปไหนแล้วนี่
เอ้ยเดี๋ยวมาใหม่
เอาไปไหนมา
เหยียบใหม่เหยียบใหม่
เอายังไงต่ออ๋อรู้แล้วเราจะต้องเหยียบแล้วเราก็ปล่อย
กระโดดออกมา
นี่ไงอ๋อมันจะหยุดให้เราอัตโนมัติ
เหยียบอีก
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
กระโดดออกก่อน
กระโดดแล้ว
คราวนี้พี่ฝนมา
พี่ฝนไปมั่งใช่เปล่า
ใช่แล้ว
อ๋อนี่ไงใช่จริงๆด้วยไปได้เลย
มาแล้วนะ
มาแล้วเรียบร้อย
ไปพี่ฝนเราไปกันต่อดีกว่าข้างบนมีบันไดอ่ะ
ข้างบนมีบันไดให้เราปีนขึ้นไปแต่จะว่าไปนะที่นี่ก็ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะเนี่ย
เหมือนสวนพฤกษศาสตร์แถวบ้านเราเลย
เหมือนสวนดอกไม้เหรอ
สวนเกี่ยวกับพันไม้ต่างๆอ่ะตรงนี้มีสลิงให้โหนด้วย
เดี๋ยวนะประตูฝั่งตรงข้ามเฮ้ยพี่เอกไปเลยเหรอ
วู้ฮู้อุ๊ยกระแทก
ฮึบฉืบมาแล้ว
แล้วจะไปยังไงเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ขอบตึกเราไปไม่ได้
เดี๋ยวแล้วเราหล่นลงมาตรงไหนนี่
เอ้ยเราต้องกระโดดลงก่อนที่จะถึงตรงนี้พี่ฝน
อ๋องั้นเอาอย่างนี้พี่เอกขึ้นมา
ไปโดดดิโดดโดดโดดช่วยกัน
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบได้หรือเปล่า
ไปได้แต่อ้าวแล้วพี่ฝนก็ขึ้นไม่ได้ดิ
อ๋อแล้วทำไงอ่ะ
เดี๋ยวกระโดดเหยียบพี่เอกขึ้นไป
อ๋อนี่ไงต้องใช้ออบบี้ทีมเวิร์คความสามัคคี
นี่ แล้วพี่เอกก็เดี๋ยวมานะ
เอาพูดเสียสละมาอีกแล้ว
โอ้ save ตรงนี้พอดีเลย
โอ้ยสุดยอดไปเลยเดี๋ยวก่อนนะข้างในนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นโรงอาหารนะเนี่ย
เขาเรียกว่าคาเฟ่เทเลีย
นี่ไงเป็นโรงอาหารจริงด้วย
โรงอาหารสำหรับมนุษย์ต่างดาวมะนาวต่างดูตรง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ตรงนั้นคืออะไร
มนุษย์ต่างดาวไง
เขาบอกว่าอาหารเมนูวันนี้มีน้ำแล้วก็ไข่
เขาคงกินกันแค่นั้นนะเฮ้ยแย่แล้วเขาวิ่งไล่มาแล้วพี่ฝน
เดี๋ยวเขาจะจับเราหรือเปล่า
กระโดดมาเร็วเข้า
เฮือบจึบนี่ไงเมนูอาหารของเขาน่ากินเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เราจะต้องวิ่งหนีก่อน
มาทางนี้เรามีลูกศรชี้อยู่เนี่ย
ลูกศรชี้ไปทางไหนเหรอ
ก็ไปตามลูกศรไงมาเร็วเข้า
ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ
กระโดดหลบหลุมด้วย
กระโดดหลบหลุมเหรอ
ใช่แล้ว
เฮือบจึบหลบแล้ว
เฮ้
เฮ้ออะเดะ เฮ้ย แย่แล้วมนุษย์ต่างดาวหล่นลงไปอ่ะ
เหมือนเขาหล่นลงไปแล้วเขาจะนิ่งไปเลย
เราจะต้องรีบลงไปดูเขาแล้ว
เป็นไรหรือเปล่าเนี่ยนาย
เดี๋ยวพี่ฝนจะกระโดดลงไปแล้วนะกระเติบหน่อย
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
เขาไม่ตอบสนองอะไรเลย
เฮ้ย หรือว่า เขาจะเจ็บขาหรือเปล่า
เขาน่าจะหลับอีกแล้ว
เขาหลับเหรอ
ใช่
แล้วเขาไม่เป็นไรเหรอ
มนุษย์ต่างดาวพวกนี้หลับกันง่ายเหลือเกิน
หรือว่าเขาจับเรามาเฉยๆเดี๋ยวถ่ายรูปให้ก็แล้วกันนะ
ถ่ายเป็นที่ระลึกนี่
พี่ฝนคิดว่าเราน่าจะต้องไปจากที่นี่แล้วล่ะ
ฉันว่าน่าจะไปกันต้องนานแล้ว
สรุปว่าเขาไม่ทำอะไรเราใช่หรือเปล่า
คนนี้ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
ตรงนี้มีสะพาน
พี่ฝนไปก่อนได้เลยนะ
อ๋อกดตุ่มอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่แกเหยียบทิ้งไว้ให้
โอ้นี่ไงตรงข้างล่างนี่มีลาวาด้วยนะทุกคน
โดดดีๆอ่ะ
ระวังให้ดีเดี๋ยวก่อนนะ พี่เอกจะต้องกดสีเหลืองสีส้มอันนี้ต่อ
กดให้แล้ว
พี่ฝนจะขึ้นไปกระโดดเหยียบฝั่งนี้ให้ก็แล้วกัน
เหยียบเฉยๆไม่ต้องกระโดดออกอะ
ได้เลยได้เลย มาแล้วสีฟ้า
กำลังไปกำลังไปใจเย็นๆ
ระวังนะข้างล่างมีลาวาตกลงไปมีหวังตุยแน่นอน
ฮึบ
เดี๋ยวระวังให้ดีค่อยๆมา
อันนี้ไม่ยากง่ายพี่ฝนไปเร็ว
อันนี้ง่ายมากเลยทุกคน
อันนี้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนตรงนี้มีตุ่มอีกแล้วแถมมีลาวาด้วย
โอ้ต้องเหยียบสลับสีกันพี่ฝนระวังระวังด้วยนะ
เหยียบสลับสีงั้นเหรอ นี่ไงสีแดง
อย่ากระโดดนะ
ไม่โดดไม่โดด
สีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้าเลย
เดี๋ยวขอข้ามก่อน
พี่ฝนครับถ้าเราไม่กระโดดเหยียบน่าจะเป็นไรหรือเปล่าครับ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวถ้าเราเดินออกไปนะพี่เอกเขาจะหล่นหรือเปล่าครับ
ก็ต้องหล่นนะดิจอร์จ
โอ้พี่เอกเหยียบให้ดีนะต่อไปสีฟ้า
สีฟ้านะ
สีฟ้าเลย
แล้วก็
สีแดง
เหยียบได้เลยนะ
เหยียบเลยเหยียบเลย
เอาละไปเหยียบสีฟ้าแล้วนะ
เอาเหยียบสีฟ้าเลยห้ามออกนะ
ไม่ออกไม่ออก
โอ้ได้แล้วผ่าน
ฉันบอกแล้วว่าไปกันได้ง่ายๆเร็วๆเข้า
ตรงนี้มีสลิง ฮึบโอ้โหต้องปล่อยต้องปล่อย
ทำไมปล่อยคราวนี้เราได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว เกือบไปแล้วไหมล่ะ
<laughs> นั่นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ดูท่าทางเราจะต้องกดอะไรบางอย่างหรือเปล่า
พี่เอกแปรสภาพกลายเป็นหิมะแล้ว
พี่เอกกลายเป็นหิมะอ๋อตรงนี้เป็นลาวา
งั้นเราก็ต้องผ่านทางนี้กันดีกว่าพี่ฝน
โอ้พี่ฝนรู้แล้วตรงนี้คือลาวาพี่เอกกระโดดเหยียบมา
ได้อยู่แล้ว
ต่อไปพี่ฝนเป็นคนกระโดดฮึบชึบโอ้โหโอ้โหกระโดดไม่พ้น
พี่ฝนกระโดดสูงไปหน่อย
เดี๋ยวมาใหม่
เอาให้พอดีมา
อ่ะกำลังจะไปแล้วนะฮึบชึบอือหือเกือบไป
เอาละพี่เอกก็มาแล้ว
อันนี้เราไปได้แน่นอนเพราะว่าเราเคยผ่านมาแล้วทุกคน
พี่ฝนไม่ต้องเปลี่ยนเอาอันนั้นแหละดีแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
มากระโดดเลย
ฮึบชึบ ประกายไฟระยิบระยับมากเลยละขอบอก
เรียบร้อยแล้ว
ข้างหน้ามีอะไรต่อ
ข้างหน้ามีอะไรไม่รู้เดี๋ยวเหยียบให้นะ
เฮ้ยระวังให้ดีนะ โอ้มีตุ่มมีตุ่ม
เอาเหยียบให้ด้วยดิ
โอ้โหนิดเดียวเลยนะเนี่ย
เกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้วเกือบตัวบี้แน่
มีท่อลงพี่ฝน
ข้างล่างมีใครไหม
ใครอะฮัลโหล โอ
มีใครอยู่ห้รือเปล่า
โอ้หล่นหล่น
อ๋อ ไม่มีใครอยู่งั้นเหรอ
อันนี้เหมือนห้องทดลองของรองอาจารย์ใหญ่เลยอะ
ก็จะว่าไปก็เหมือนจริงๆด้วยนะครับพี่ฝนครับพี่เอกครับจอร์จคิดว่าที่นี่ต้องเป็นห้องทดลองลับของมนุษย์ต่างดาวแน่นอนเลยล่ะครับ
พี่เอกหาทางออกไม่เจอพี่ฝน
ตรงนี้มีปลั๊กประตู
มีประตูที่ปิดอ๋อนี่ไงที่เชื่อมต่อกับตรงที่เราเข้าไม่ได้
อ๋อแต่ประตูมันเปิดไม่ได้อะ
ใช่เป็นเขตหวงห้ามเลยก็น่าจะล็อกไว้เลยละมั้ง
ตรงนี้มีประตูอีกแล้ว
ประตูแปลกๆอ่ะเอ๊ะ
ฮะอุตะ เฮ้ยมนุษย์ต่างดาวมา
โอ้ยช่วยด้วย
ปิ๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปุ๊บเขาพูดว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันฉันแปลไม่ได้รีบหนีกันดีกว่า
โอ้นายแปลภาษามนุษย์ต่างดาวไม่ได้เหรอจอร์จ
แปลไม่ได้จอร์จแปลได้ไหมอ่ะ
จอร์จก็แปลไม่ได้เหมือนกันนะครับ
งั้นรีบหนีกันดีกว่าพี่ฝนเป็นไงบ้างอะ
เดี๋ยวเอาใหม่ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
เมื่อกี้เราโดนเขาจับได้ไงเราต้องรีบออกไป
เราจะต้องออกไปจากประตูนั้นแน่นอนเลย
ใช่แต่ว่าพี่เอกคิดออกแล้ว
คิดออกว่าอะไร
นี่ไงพอเขาวิ่งมาใช่ไหม
อ่ะ
อ้อมเลยอ้อมอ้อม
อ๋อวิ่งอ้อมเหรอ
ใช่วิ่งอ้อมให้เขามาติดอ่ะ
อ๋อวิ่งอ้อมให้เขางงๆใช่เปล่า
ใช่พอเขามาติดตรงหลอดทดลองเขาไปไม่ได้เราจะได้ออกได้มาเร็ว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 
นี่ไงนี่ไงพี่ฝนกำลังไปเฮ้ยเฮ้ยเขาวิ่งตามเรามาด้วยนะเนี่ย
แย่แล้วพี่ฝนเขาวิ่งตามมาเร็วๆเขาดี
โอ้โหข้างบนมีบันไดเขาวิ่งตามเรามาจริงๆด้วย
นี่ยังอยู่ในโซนห้องทดลองอีกเหรอเนี่ย
แย่แล้วช่วยด้วยจ้า
เฮ้ย
ฮึบฉึบ
ฮะประตูปิดแล้วอ่ะ
เฮ้ยประตูปิดเฉยเลยอะ
นี่เรารอดแล้วใช่เปล่า
ข้างหน้ามีอะไรบางอย่างแปลกๆด้วยนะเนี่ย
ฉันว่าข้างในนั้นต้องเป็นทางออกอ่ะแต่ต้องระวังตัวสุดๆไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้เป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเป็นหุ่น
เป็นรูปปั้นพี่ฝน
เป็นรูปปั้น
ใช่แล้ว
เฮ้ยพี่เอกหายไปไหนอะ
พี่เอกเข้ามาในเขียวๆเนี่ยแล้วก็เจออะไรไม่รู้อ่ะ
เจออะไรอยู่
นี่ไง
โอ้พี่ฝนมีบั้งไฟกับบ้องข้าวหลามด้วย
เดี๋ยวก่อนนะนี่มนุษย์ต่างดาวระวังหนามแหลม
โอ้โหโอ้โหหนามแหลมคมมากนี่ถ้าโดนเข้าไปนะมีหวังไม่รอดแน่เลย
ใช่แล้วเพราะเมื่อกี้ฉันเตือนพี่เอกไม่ทันพี่เอกก็เลยเพิ่งมาเนี่ย
โอ้โหพี่เอกไปแล้วต่อหน้าต่อตา
ทำไงดีอะหนามแหลมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะพี่เอกเราจะต้องหลบหลามมันนี่ให้ดีทุกคนเราจะต้องใช้บั้งไฟบั้งข้าวหลามของเราเนี่ยจัดการไปที่ขาแมงมุมของมนุษย์ต่างดาว
พี่ฝนระวังวงเขียวๆด้วยนะ
โอ้เขาปล่อยคลื่นโซน่าออกมา
เอ้ยวงเขียวๆไม่เป็นไรอ๋อเลือดลดนิดหน่อย
เดี๋ยวพี่ฝนจะจัดการให้เลยเนี่ยมนุษย์ต่างดาวจะมาทดลองที่โลกมนุษย์ของเราไม่ได้นะ
แต่วงแดงๆนี่น่ากลัวมากมีหนามขึ้นมาเต็มเลย
เดี๋ยวต้องออกมาข้างนอกนิดหน่อยนี่เก่งชะมัดเลยเรา
เป็นไงบ้างอะพี่ฝน
กำลังจะจัดการแล้วนี่ขาแมงมุมของเขากำลังจะหายไป
เหลือขาเดียวเองเร็วๆเข้าทุกคน
ได้แล้วได้แล้ว ปิ๊บปิ๊บปับปุ๊บปุ๊บปับปุ๊บปุ๊บ
แปลว่าลาก่อนนะทุกคน
ลาก่อนงั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะ
พี่ฝนไปไหนแล้วอ่ะ
พี่ฝนวาบมาที่ อวกาศข้างนอกแล้ว
พี่เอกเหมือนอยู่บนผิวดวงจันทร์แล้วก็มีคุณมนุษย์ต่างดาวเต็มเลยนี่ไงเอาอยู่นี่เอง
อ๋อ นี่ไงเจอกันแล้วทุกคน
โอ้ยนี่เราออกมาแล้วเหรอ
เอาแล้วทำไมมนุษย์ต่างดาวเขาไม่วิ่งไล่จับเราแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพวกนี้เขาเดินไปเดินมาไม่ทำอะไรเลยอะ
โอ้สรุปว่าเราออกมาจาก จากยานอวกาศของเขาได้แล้ว ออกมายังดวงจันทร์ดูนั่นสิ กาแล็กซี่ช้างทางช้างเผือกใช่เปล่า
ใช่กาแล็กซี่ทางช้างเผือกเดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนนี่คือดวงจันทร์จำลอง
ดวงจันทร์จำลองเหรอ
ใช่แล้วเพราะดวงจันทร์จริงๆเราน่าจะอยู่ไม่ได้เนี่ยเขาจำลองเอาไว้อะ
อ๋อจำลองเอาไว้งั้นเหรอเดี๋ยวก่อนพี่ฝนเหมือนเห็นอะไรบางอย่างด้วยนะเนี่ย
เออ อ๋อนี่ไงดอกไม้พืชพันธุ์ที่เขาไปเอามาจากที่โลกอะนะ
โอ้แสดงว่าเขาแค่ต้องการดอกไม้มาปลูกในอวกาศแล้วก็ยานแล้วก็อะไรนะโลกของเขาใช่เปล่า
เขาน่าจะเอามาศึกษามากกว่าแต่ไม่น่าจับพวกเรามาเลยนะเนี่ย
อ๋ออย่างนี้พวกเราคงไม่เป็นไรหรอกมั้งอยู่กับเขาเป็นเพื่อนกันสักพักหนึ่งก็ได้
ใช่แล้วเดี๋ยวค่อยกลับบ้านนะนายไปส่งฉันด้วยนะจะบอกให้
<laughs> งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกุ้งกริ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ ยวก่อนเขามากอดพี่ฝนด้วยล่ะ
พวกนี้จริงๆก็เป็นคนดีนะ
งั้นขอตัวลาไปก่อนทุกคนเดี๋ยวไปเล่นกับเขาก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย